ทักทายกับสายลม ยิ้มชื่นชมดอกไม้บาน เหมือนความจริงกับความฝัน ใกล้แก่ใจ ทิ้งเมืองที่ร้อนรน ทิ้งผู้คนที่ร้อนใจ
ฮะ
โลกมีมุมที่สดใส
ทำไมรีสอร์ทอยู่ไหน
ข้างในปะ
รีสอร์ทอะ
มีแต่ฟ้าสีคราม มีแต่โค้งรุ้งงามที่ทอ
นี่เราอยู่ที่
ดมา ไม่มีเสียงของนาฬิกา ฟ้าจะพาเราไป ปล่อยวางชีวิต พาดวงใจไปพักผ่อนแสงตะวันที่มันร้อน
ลมแรงมาก
ไม่ร้อนเท่าใจ
ลมแรงดูจากผม โอ้ โอ้แรงตึก
เสียงดนตรีจากข้างทาง คล้ายมันดังอยู่ข้างไกลเหมือนเป็นเพลงจากความหมาย
เสียวไหม
ร้องให้เรา มีแต่ฟ้า
เป็นไรง่วงนอน
สี คราม มีแต่โค้งรุ้งงามที่ทอดมาไม่มีเสียงของนาฬิกา เส้นขอบฟ้าจะพาเราไป ปล่อยวางชีวิตได้ พาดวงใจไปพักผ่อนแสงตะวันที่มันร้อน
เฮ้ยกินอะไรกินอะไรครับ
ไม่ร้อน
เนะบลูเบอร์รี่เหรอ
เรื่องราวที่พ
เป็นเป็นรังเหมือนรังนกเลยเป็นนกในรัง นกสองตัว
ที่สดใส เก็บไว้
ข้างล่างนะข้างล่างก็เป็นโซนนี้
อยากมีถนนแสนไกล อยากมีดอกไม้ แย้มบานกลิ่นอายแห่งแสงตะวัน ออกไปเพื่อยิ้มให้มัน เป็นรางวัลแห่งใจ
ลมเย็นมาก
ค่อยๆลงดีไลท์ ดีไลท์เลี้ยวขวา นี่นี่ มันมันตรงไปนู่น ไม่รู้อีกไงฮะ
ประกาศประกาศคุณปิยะสมจิตนะครับ มาติดต่อที่
เดินดีๆนะ
เต็นท์รถกอล์ฟด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็กิ้งเดี๋ยวกิ้งลงไปนี่นี่ทางไหนลูก
คุณปิยะ
เอ้ยเลี้ยวเลี้ยว
สมจิตนะครับกรุณาติดต่อที่รถกอล์ฟด้วยครับ
เออ เดี๋ยวก็กิ้งลงไปนะค่อยๆเดิน
ป๊าป๊า
ครับ
ที่อันนึงหักอ่ะ
อืม
อันนึงหักอ่ะมันหมุนไม่ถูก
ไม่หัก
มันเป็นอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีลมพัดไง เค้กจะบินแล้ว บินไม่ได้แล้ว บินไม่ได้แล้วติดพุง
มา อะไรอยู่ข้างหน้า เกพัทลุง
ครับวันนี้เราก็ปั่นจักรยานกัน หลายรอบเลยนะครับ ก็คงต้องกลับไปพักผ่อนนะครับผม แล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับราตรีสวัสดิ์ ครับก็สวัสดีเช้าวันที่สองของเรานะครับ เช้านี้เราก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆที่พักนะครับ แล้วก็เช็คเอาท์ออกไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปชมกันนะครับ ทำเลย
เขาง่วงนอนกัน
อะไรเนี่ย การแสดงหมาน้อยเหรอ
ตัวเองเขาเขาเรียกเนี่ยกระดิกหางเนี่ยนะ เนี่ยแต่ไม่ลุกนะง่วงจะนอน หนูง่วงหนูจะนอน
บีเกิลสุนัขแสนรู้ นี่กระต่ายเลยนะนี่
ให้อาหารแครอท
กันกินนี่เปล่ากินหญ้าแล้วเนี่ยลูก
เอาไปหยอดดีไรไปหยอด อ่ะดีไรไปหยอด
จับจับ
เนี่ยให้มันกินดูสิ กินดูไหม
ที่เขาให้อาหารกระต่ายมาดูอ่ะ
มันกินหรือเปล่าหรือมันกินแครอท
ไม่รู้ กินตัวเองมันกินหญ้ามันกินหญ้าด้วยหญ้าขนมันก็กิน
เอากินด้วยกันนี่
เนี่ย
อืมมันกินอยู่
หมามันไม่กินอ่ะตัวเนี้ย
มันอิ่มมาดิ
มันกินแค่ตัว
หนูคิดหนูก็เอามาซะเยอะเลยน้อง
เอา ไปไหนกัน
ไปรังสิต
ไอ้ที่คนขับไปไหนครับ รู้จักไหมครับรังสิต
ให้ดู
เอเคไปรังสิตแล้ว
เอารถเลี้ยวซ้าย โอ้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ตกหลุมตกหลุมตกหลุม เขย่าเลยรถตกหลุมต้องเขย่าเลย